สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้พวกคุณก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า War Thunder นะฮะซึ่งคราวนี้นะครับเราก็อยู่ในสมรภูมิจากฟากฟ้าเหมือนเดิมนะครับอันนี้ผมก็เปลี่ยนกลับมาเล่นสายอเมริกาที่คุ้นมือคุ้นเคยนะครับ <laughs> โอเค ลำแรกนะฮะที่ผมจะเล่นก็คือ P47 Thunderbolt นะฮะเป็นรุ่นปีกขาวนั่นเองนะฮะ มาแล้วสุดยอดนะฮะก็ขออภัยที่ ห่างหายไปนานนะฮะประมาณ1สัปดาห์ได้ละมั้ง เกือบ2สัปดาห์นั่นแหละครับพอดี ไม่ค่อยสบายนะฮะอันนี้อาจจะเสียงแหบเสียงแห้วอาจจะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะฮะ <laughs> พอดีเจ็บคอนะครับ ขออภัยด้วยนะฮะพอดี ไม่สบายนะครับย้ำอีกครั้งนะฮะโอเคเดี๋ยว โอเค นี่อาจจะพูดน้อยบ้างนะครับพอดีเจ็บคอนิดหน่อยฮะพอดีไม่ค่อยสบายนะครับ โอเค ผมจะเข้าไปฆ่าดู217กันนะครับไม่รู้ว่าผมจะเข้าไปฆ่าได้หรือเปล่า นะ เจ็บคอจริงเนี่ยรู้สึกว่าพูดน้อยจริงๆนะเนี่ย <coughs> เอ้ยมันยึดฐานจุด B มาอู้คือบีที่ระเบิดครับเราเจอแล้ว มาเลยเราเจอ Thunderbolt ของเรา ไม่นะ ไม่นะ ไฟไหม้แล้ว เราเจอเรา มันพยายามบอมรถถังเราอ๋อตายเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยเอ้ยอย่าพูดมากเจ็บคอ <coughs> เจ็บคอเจ็บคอ เฮ้ยทำไมมันหันไม่ได้วะ เฮ้ยข้างหลังก็มีเอาเข้าไปฆ่ามันเลย เดสบูบาวอ้าวมันตายไปแล้ว คือเทคนิคในการเล่นของผมนะก็คือผมจะเข้าไปหลอยศัตรูนะครับ ที่มันมาเดี่ยวหรือมา ออกนอกกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยผมจะเข้าไปสู้นะครับ ในอย่างนั้นนะผมไม่ไปแน่นอนฮะมีแต่ตายแน่นอนครับ ผมจะเข้าไปฆ่าจูนะฮะ จู88นะฮะตอนนี้ไม่มีใครยึดจุด A นะฮะ เพราะว่ามันเป็นจุดตรงกลางฮะเสี่ยงต่อโดน ยิงได้นะครับ โอเคผมจะเข้าไปฆ่าจูนะฮะ จู88เยอรมัน โอเคเราเจอจูนะฮะ มันจะไม่มันไม่บวกกับเรานะฮะมันบินหนีไปแล้ว จริงด้วยแล้วเราก็ตามตูดสิครับ รออะไรฮะตามตูดมันเลย มาเลยฮะจังหวะนี้ปั๊บปั๊บนั่นแหละ สอยให้ร่วง ยิงให้ร่วง หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน ข้อดีของเครื่องบิน 47 ลำนี้นะฮะ Thunderbolt โอ้ตายแล้วเยี่ยมมาก เอ้ามันแคปฐานขอซ้ำขอซ้ำขอซ้ำเอ้าตาย เฮ้ยรีบแคปฐานสิครับ รีบแคปฐาน ข้อดีของ P47 ลำนี้นะฮะก็คือตัวเครื่องบินจะอึดนะครับอึดมาก เราค่อยๆลงจอดนะฮะ พอดีผมเองก็ลงจอดเครื่องบินไม่ค่อยเก่งซะด้วย นะครับอันนี้ขอบอกไว้ก่อนเลย เอาเราอุตส่าห์มานะฮะ โอเค โอเคเดี๋ยวเราชนกันนะรีบหลบก่อน ไปแล้ว เก็บลูกล้อเยี่ยมมากเราจะเข้าไปฆ่าดู217กันนะฮะ ไปกันเลย TBF ก็กากๆนะฮะ TBF แต่ว่าก็ถือว่าเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดที่คล่องตัวนะฮะ ลำนี้ก็เพิ่งซื้อมาแบบเลยนะฮะก็ ยิงตกไป2ลำแล้วนะฮะโอ้แถม EXP ได้มา555นะฮะโอ้โหสงสัยหวยออก555นะครับ โอเคเราเจอ B25 ในเป้าหมายของเรานะฮะเอ้ามันตายไปแล้ว ไม่ <laughs> เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยหาเหยื่อไปนะฮะ ตอนนี้ศัตรูก็เริ่มเข้ามาแล้วนะครับ เราต้องป้องกันจุด A ไว้นะฮะตอนนี้เราได้เปรียบเรื่องการแคปฐานแล้วเฮ้ยเราคุ้มกันจูก่อน จูมันจอดซ่อมเนี่ย จริงด้วย คุ้มกันจูนะฮะ เยี่ยมมากโอ้ย จะเป็นเครื่องบินฮี112ว่ะเย็ดเค กระสุน20 มิลแง่ๆเลยอันตราย เฮ้ยเราจะเข้าปะทะดีไหม หรือปะทะปะทะปะทะ ปะทะไหม ไม่ปะทะครับ มันไม่กล้าบวก P400 โอ้โหแย่แล้วฮะ ไปแล้วครับ ปีกของเรา โอ้ยตก ผม <laughs> คือปีกกับหางเสือไม่อึดเท่าลำตัวนะฮะ โอเค เราจะมาเล่น P51 กันดีกว่า จัดมาเลย P51 นี่ลำนี้ผมก็ชอบมากนะฮะโอ้เพิ่งสังเกต ตอนนี้เราแคปฐานไป3แคปนะฮะพวกมันเสียเปรียบมากนะครับตอนนี้ มา ลำนี้นะครับเป็นกระสุนแคนนอน20 มิลล้วนๆเลยนะฮะ4ปีกเนี่ยไอ้4ป้อมเนี่ย4ป้อมปืนเนี่ยนะฮะ มาเลย ขอแก้แค้นหน่อยเถอะ Come on boy ขอแก้แค้น ไม่ โอ้ไม่โดนครับ กระสุนหมดด้วยประเด็น แย่แล้วฮะ กระสุนปืนผมหมดครับ คือกระสุนปืนผมหมดเร็วมากนะฮะเอา Q assist นะฮะก็อย่างว่ามันมีแค่80นัดเท่านั้นนะฮะกระสุนปืนแคนนอน โอเคเราต้องบินกลับมาหาเพื่อนนะฮะเพราะว่าเพื่อนเราจะช่วยได้ <laughs> อันนี้เจ็บคอจริงพูดมากไม่ค่อยได้เลย เหมือนช่าง เป็นกรรมอะไรขนาดนี้เฮ้ย B25 ว่ะเฮ้ย อยากบวกว่ะ ร่างกายอยากปะทะ เอาไงฮะ จะบวกหรือเปล่าเฮ้ยมันบวกว่ะเฮ้ย มาเลยเฮ้ยไม่บวกอะโดเอ้ย มานี่มานี่ ไม่ทันไม่ทัน อันนั้นรุ่นปีกน้ำตาลนี่หว่า แย่แล้วฮะมันมีป้อมปืนหลังนะครับต้องระวัง ไม่อะ โหไม่โดนครับเราต้อง เข้าไปใกล้ๆก่อนนะฮะ ระยะไกล <laughs> ยิงไม่ค่อยโดน เห็นเลยเราก็ซูมได้นี่หว่า ค่อยๆยิงนะฮะอันนี้เป็นกระสุนล่องหนนะครับ เดี๋ยว ใจเย็นๆนะฮะ โดนแล้ว เอาแบบเป็นชุด เป็นชุด กระสุนปืนหมดครับ แย่แล้วฮะ กระสุนปืนหมด <laughs> หมดเร็วเร็ว อันนี้ผมใช้กระสุนล่องหนนะฮะอ้าวชนะ Mission Complete เยี่ยมยอด โอเค เยี่ยมมาแล้ว ได้ตังค์มา 8,000 โอเคอันนี้ผมจะมาหา B17 นะฮะ B17 นะฮะอยากได้มานานแล้ว โอเคฮะเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันอีกสักเกมหนึ่งนะครับผมไปกันเลย โอเคฮะตอนนี้เราก็อยู่ในเกมที่2กันต่อเลยนะครับตอนนี้ แมปนี้นะฮะด่านนี้ก็ให้เราทำลาย รถถังนะครับ รถถัง28คันนะฮะ แล้วก็จะมีฐานต่างๆให้เราไปบอมได้นะฮะ เดี๋ยว ผมจะไปบอม รถถังดีกว่านะฮะ แย่แล้วฮะตอนนี้เครื่องบินเต็มท้องฟ้าเลยฮะตอนนี้เราก็อยู่ในอาณาเขตของศัตรูแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะถูกยิงตายตอนไหนนะฮะ <laughs> ก็ลำนี้ก็ถือว่าอึดนิดหน่อยนะครับ ก็ลำนี้ก็ไม่ถูกโฉลกต่อกระสุนแคนนอน20 มิล 30 มิลนะฮะ มันจะเป็นอะไรที่มันแย่มาก โอ้ยเครื่องบิน แย่แล้วฮะ เราควบคุมเครื่องบินลำบากหน่อย ทิ้งเลย ดูเราเปิดปิวอีกแล้ว โอเคกลับครับ ตรงนั้นเครื่องบินทิ้งระเบิดเพียบ ปืนกลเราก็ถือว่าเยอะ โอ้มันตามมาแล้วเดี๋ยวนะฮะ คือบินมันตามมาแล้วครับ โอ้โห fighter นะฮะเอ้ยไม่ใช่ fighter เป็นเครื่องบินที่ระเบิด ตัวมีกระสุนปืน20 มิล ของ อันนั้นนะฮะ แย่แล้วครับจังหวะนี้ แย่มากเลยครับตอนนี้นะฮะ มันก็มีบางอย่างตามมาแล้วนะฮะ ยิงแม่งเลยแย่ ยิงไม่โดนเลยนะฮะต้องยิงดักสิครับ ปืน reload อีกโอ้โหแย่แล้วเราโดนแล้วนะฮะ บินขึ้นครับตอนนี้ไม่ได้ แย่แล้วฮะตอนนี้มันตามหลังเรามาแล้วโอ้โหไม่รอดครับ <laughs> ไม่รอด ปีก กับหางเสือไม่อึดนะฮะแต่ลำตัวอึด โอเค เรารู้ว่าใครเป็นคนฆ่าเราเราจะเอา Thunderbolt ไปสู้กับมันนะฮะ ลำนี้ผมเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ผมชอบอีกคันหนึ่งเลยนะฮะ มาเลย นะฮะอันนั้นเป็นบุคคลที่ฆ่าเรานะครับ Come on boy โอ้โหมันยิงเพื่อนเราตกเลยอะ เฮ้ยลืมไปว่า Thunderbolt ไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่ เมื่อกี้ใครเมื่อกี้เองยิงฆ่าใช่ไหมนี่นะมาเลย เบาเครื่อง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  มันเราขับเร็วเกินไปนะเอ้ยมันอยู่ด้านล่างเอามันเลี้ยวแล้ว เฮ้ยแย่แล้วฮะ แย่แล้ว <laughs> โอ้ย มันไม่คล่องตัวบอกว่ามันหนัก P47 นะ หนักอะไรก็ไม่รู้รู้สึกว่าจะหนักตัวเครื่องมั้ง โอเค มาเลย เรายังไม่จบกับเครื่องบินลำนั้นนะฮะ ดูมันคล่องตัวมากใช่ไหมน้อง คล่องตัวมากใช่ไหม ได้เลยไม่นะโดน มีอะไรบางอย่างบาดเจ็บแน่ๆ รู้สึกว่ามันบาดเจ็บ ตายเรียบร้อย ตัวขาดเลยนะฮะ นี่ถือว่าเป็นการแก้แค้นอย่างหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้ my gosh โอ้ my god เครื่องบินทิ้งระเบิดมาเพียบเลยไม่ใช่มาเยอะธรรมดามาเยอะมาก นั่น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 มันอาจจะบินกลับนะฮะ มาบอมแล้วหนีแต่น้องนิสัยไม่ดีเลย มานี่ จะไปไหนไม่นะ เรียบร้อยครับระเบิดกลางอากาศ <laughs> เป็นไงแล้วเดี๋ยวบรรจุกระสุนก่อนนะฮะมีอยู่แค่80นัดเท่านั้นก็ต้องประหยัดเอาไว้นะฮะ โอ้ คือบินลำนั้น อยากยิงแต่ว่าบรรจุกระสุนช้านิดหน่อยนะประมาณ30วิ นะลำนี้ก็เจ๋งดีนะฮะแต่ว่ากระสุนปืนหมดเร็วไปหน่อย เฮ้ย ขึ้นไปช่วยเครื่องบินซีโร่ก่อน เดี๋ยวแล้วฮะ F4 อยู่1ตะกาครับ ไม่แย่ ตายเรียบร้อยครับ หลับไปอีกหนึ่ง <laughs> มือขึ้นยิงไป3ตัวแล้ว เราต้องระวังนะฮะ มองหาศัตรูดีๆครับ มันอาจจะบินตามตูดเรามาก็ได้ โอเคบรรจุกระสุน อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ โอ้โหโอ้โหเครื่องบินทิ้งระเบิดมาอีกแล้ว นั่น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  ตอนนี้เราก็ยิงตายไป3ตัวแล้วนะฮะอยู่ที่2นะครับ โอเค มือขึ้นมือขึ้นบอกแล้ว เดี๋ยวนะมาจูอีก20วิ โอ้โหอยากยิงมากเลยเครื่องบินทิ้งระเบิดเนี่ย เราจะบินขึ้นไปได้เปล่าเนี่ย ความเร็วคงไม่ตกนะ ระวังนะฮะต้องระวัง เฮ้ยมันอยู่สูงไปวะ ความเร็วกำลังจะตกนะฮะเสียงแบบนี้ผมรู้เลยเสียงเหมือนแก๊สออกซิเจน ดังชีดดังชีดชีดซีดนะฮะ <laughs> ดังชีดซีด โอ้ โอ้โหตาย เพื่อนเรานี่โหดมากฮะเดี๋ยวเฮ้ยอยู่ข้างบนไปก่อนนะฮะอาจจะปลอดภัยก็ได้ เดี๋ยวเรา มองหาศัตรูก่อนนะฮะ โอ้ยมันอยู่สูงมากเลยอะ พยายามขึ้น โอ้ยไม่ได้ฮะ มันอยู่สูงเกินไป โอเคผมจะไปบวกกับ F6F ดีกว่า รู้สึกมันยังไม่รู้ตัวนั่นน่ะ เดี๋ยวนะมีอะไรตามหลังผมมาไหมเฮ้ยไม่ตามนี่หว่า เฮ้ย P47 ว่ะ ไอ้ลำนี้ที่เป็นที่ผมฆ่านี่หว่า เดี๋ยวเราจะบินโฉบลงมาฮะมันยังไม่รู้ตัวครับ มันยังไม่รู้ตัวว่าผมมานะฮะ เบาเครื่องก่อน เราจะโจมตีแบบไม่รู้ตัวนะฮะ ทำไมคอมแหลกวะ คอมมันแหลกฮะพอดีโทษทีคอมแหลกคอมแหลก ไม่ไงเรียบร้อยครับ <laughs> มันทำอะไรของมัน โอเคบรรจุกระสุนก่อนเฮ้ยไม่ต้อง มีเครื่องบิน มา เราจะยิงให้หมดแม็กเลยดีกว่าฮะตอนนี้เราก็อยู่ที่2เหมือนเดิมนะฮะ ยิงตายไป4ลำแล้ว นะยิงเยอะที่สุดเลยนะเนี่ยโอ้ย Come on come on What's up dude girl รอด้วย อย่าเพิ่งตายนะ ขอยิงหน่อย โอ้โห ตายทั้งนั้น บรรจุกระสุนเลยฮะ ไม่ไหวฮะจังหวะนี้ <gasps> โอ้เครื่องบินทิ้งระเบิดมาอีกแล้วฮะ ตอนนี้เราจะชนะแล้วนะฮะ อีกนิดเดียวฮะ จะชนะแล้ว ใจเย็นไว้ฮะ อึบอึบอึบมาเลย ไหนๆก็จะชนะแล้วขอบวกเถอะ ผมจะเข้าไปบวกแล้วนะฮะ โอ้โหพระเจ้า อือหือมึงสังเกตหลอยแอบหลอย ให้อภัยไม่ได้อ๋อพระเจ้า จบเกมก่อนจบแล้วนะฮะเกมนี้ มาเล่นแบบพร้อมๆแบบไม่สบายนะฮะ โอเค loading นานจังมาละนั่นที่สองในตังมาหมื่นกว่า เอ้ยได้อะไรวะเนี่ยแอปเปิลเหรออ๋ออัปเกรด แต่งปืนก่อนปืนมันจะได้ไม่ต้องร้อนเร็ว เราไปเป็นเครื่องยนต์ จัดหนักนะเครื่องยนต์ โอเคเอ้ยเดี๋ยวก็ขอชี้แจงนิดนึงฮะผมเพิ่มเพื่อนไม่เป็นฮะจริงๆเกมนี้ตั้งแต่ที่เล่นครั้งแรกเนี่ยผมไม่เคยเพิ่มเพื่อนเลยนะฮะ เพราะว่าเพิ่มไม่เป็นนะฮะเห็นคิดว่าเพิ่มตรงนี้นะผมก็รู้สึกว่าเพิ่มไปละคนแรกนะฮะเพิ่มเพื่อนไปละเอานะก็โอเคไม่มีอะไรมากฮะสำหรับคลิปนี้ฮะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยนะฮะอันนี้ก็เล่นแบบไม่สบายนิดหน่อยฮะเจ็บคอนะครับก็สำหรับที่ใครชอบคลิปนี้ฮะสามารถกดไลค์หรือติดตามได้นะครับเอาไว้พบกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีบ๊ายบายครับผม